ถ้าพูดถึงจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยเป็นจังหวัดสุดท้ายนะคะที่ทั้งลำน้ำชีลำน้ำมูลมาไหลรวมกันก่อนที่จะออกไปสู่ในส่วนของแม่น้ำโขงวันนี้มีภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปที่จังหวัดอุบลราชธานีไปดูเรื่องของการบริหารพลังงานแล้วก็การบริหารจัดการน้ำนะคะที่เขื่อนสิรินธรจุดแรกค่ะจะไปติดตามโครงการพระราชทานโคกหนองนาโมเดลแล้วก็โครงการพลังงานทดแทนต้นแบบที่โรงเรียนศรีแสงธรรมค่ะ
อืม ฮะ
โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะพร้อมด้วยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมคณะนะคะลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะก็ไปติดตามการบริหารจัดการน้ำนะคะที่เขื่อนสิรินธรซึ่งก็จะช่วยกักเก็บน้ำที่ไหลบ่ามาตามลำน้ำ ของลำน้ำโดมน้อยไว้จำนวนมากนะคะถ้าเกิดว่ามีปริมาณน้ำไหลเข้ามาก็จะช่วยให้แม่น้ำมูลเนี่ยสามารถระบายน้ำลงสู่แม่น้ำโขงเนี่ยได้สะดวกยิ่งขึ้นแล้วก็ไปดูการใช้พลังงานหมุนเวียนในการผลิตไฟฟ้าโดยใช้นวัตกรรมโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดค่ะกับในส่วนของพลังงานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งก็เป็นโครงการนำร่องของกฟผ.ค่ะที่นำพลังงานแสงอาทิตย์รวมถึงพลังงานน้ำเนี่ยมาผลิตกระแสไฟฟ้า คุณผู้ชมจากดูที่เห็นในภาพเนี่ยแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยจะอยู่ในน้ำนะคะ
ครับ อืม
อันนี้ก็จะมาผลิตเป็นในส่วนของจากพลังแสงอาทิตย์ก็มาเป็นพลังงานไฟฟ้านั่นเองค่ะ จากนั้นก็ไปดูการช่วยเหลือแล้วก็ฟื้นฟูผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะในพื้นที่ของอำเภอวารินชำราบด้วย ภารกิจแรกที่เดินทางไปถึงนะคะนายกรัฐมนตรีจะเข้าเยี่ยมชมโครงการพลังงานทดแทนและศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบโคกหนองนาโมเดลภายในวัดป่าศรีแสงธรรมณโรงเรียนศรีแสงธรรมนะคะซึ่งตั้งแต่เช้าเนี่ยท่านเดินทางไปถึงแล้วนะคะหรือว่าโรงเรียนโซลาร์เซลล์ที่ตำบลห้วยยางอำเภอโขงเจียมซึ่งพระครูวิมลปัญญาคุณค่ะเป็นผู้ที่บุกเบิกให้นักเรียนเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์จากพลังงานแสงอาทิตย์ จนกลายเป็นโรงเรียนต้นแบบของการนำพลังงานแสงอาทิตย์นะคะหรือว่าโซลาร์เซลล์มาใช้ประโยชน์แทนการใช้พลังงานจากไฟฟ้าภายในโรงเรียนแล้วก็ยังใช้เป็นเรื่องของการสื่อการเรียนการสอนให้กับนักเรียนนะคะ ปัจจุบันเป็นอีกหนึ่งแหล่งค่ะด้านพลังงานทดแทนที่มีผู้สนใจเข้าไปศึกษาดูงานจำนวนมาก พร้อมทั้งเยี่ยมชมโครงการพระราชทานค่ะวัดป่าโคกหนองนาหรือว่าวัดป่าศรีแสงธรรมซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้และก็ช่วยเหลือชุมชนในสถานการณ์การระบาดโควิด -19 มีการพัฒนาต่อยอดมาจากแนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยเชื่อว่าจะเป็นการทางรอดของประเทศจากวิกฤตในครั้งนี้ค่ะ